สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเจ้า Supaboy นะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ Emulator นะ มันเป็น เครื่อง Super NES แบบ Pocket นะครับ สามารถใส่ตลับได้เลยนะครับ <coughs> โอ้ย ตัวนี้ได้มามือสองฐานน่าจะชาร์จไม่ได้แหละ <coughs> คราวนี้จะเปรียบเทียบ เจ้า Supaboy กับตัวนี้ อันนี้เป็น Anbernic RG353P นะครับ ตัวเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ข้อดีที่ผมชอบคือมันสามารถเล่นแนวตั้งอย่างนี้ได้เลย จับเล่นเกมพวกเกมยิงนะ แล้วก็ เป็นทรงคล้ายๆกับเจ้า Supaboy นะครับ ขนาดต่างกันเยอะมากนะครับ ขนาดความหนานะครับ จาก ครึ่งๆเลยนะครับ Anbernic นี่จะถอดแบตไม่ได้นะแต่ Anbernic เป็น Emulator นะครับ ใช้ซิม 2 อัน นะครับ เปรียบเทียบหน้าตานะครับ จริงๆผมมีแนวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ เจ้า G Fox I SF 2000 นะครับ แต่นี้ไม่อยู่เหมือนกัน เอาไปเก็บไว้ในสตูใหม่นะครับ ตอนนี้เรามีสตูดิโอใหม่แล้ว อยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับ อยู่ตึกนู้น เดี๋ยวย้ายไปถ่ายสตูดิโอนู้นเนี่ยแว็บให้ดูสตูดิโอใหม่หน่อยสินี่สตูดิโอใหม่อยู่อาคารนู้นนะครับ โอเค อันนี้ ก็จะมาดูว่า เปรียบเทียบหลักๆ <coughs> Emulator กับ Pocket Console เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ Emulator จะต้องเล็กกว่านะครับ นี่จอเท่ากันเลย 3.5 นิ้วนะครับ จอนี้ดีกว่าด้วยนะครับ เพราะว่า จะเป็น resolution <coughs> 640 คูณ 320 นะครับ ตัวนี้ resolution ยังเป็น <coughs> 320 อยู่ นะครับ ใส่เกมตรงนี้ อันนี้ผมเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าแบตชาร์จไม่เข้า ต้องใส่สาย USB ก็ทดลองได้ ก็เหมาะเอาไว้เปิด ทดลองตลับนะครับ ใส่ AV ได้ด้วย แต่ว่าสายที่ ผมมีใช้ไม่ได้นะครับแต่สาย original ไม่ได้มานะครับ เพราะฉะนั้นจอเท่ากันเครื่องเท่ากันตัวนี้สามารถใส่คอนโซล ใส่ controller เล่นได้เลย นะครับ ตัวนี้ใส่ SD card ไม่ได้นะ ก็คือมันไม่ใช่ emulator ต้องมีตลับนะครับเผอิญผมมีตลับอยู่สัก 40-50 ตลับเก็บไว้เก่าๆนะครับ เป็นตลับญี่ปุ่นเกือบหมดเลย ถอดยาก โอ้ย โอ้โห นะครับ แล้วตลับใส่ปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าครั้งแรกไม่ติดก็ต้องถอดใส่ใหม่ ถอดใส่ใหม่ ถอดใส่ใหม่ เพราะฉะนั้น Emulator สะดวกกว่าเยอะนะครับ สะดวกกว่าเกมนะครับ เล่นเครื่องอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Nintendo Sega Mega Drive Dreamcast PlayStation ตัวของ Konami อะไร TurboGrafx นะครับ PC Engine เล่นได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำกว่าราคาพอๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใหม่ๆก็ 200-300 เหรียญ ตัวนี้ก็100กว่าเหรียญถูกกว่าด้วยนะครับ ถูกกว่าเล็กกว่าทานอึดกว่า ยังไงมันก็ดีกว่าแน่ๆนะครับ แล้วก็แล้วแต่รุ่นนะครับ Emulator เรามีหลายรุ่นนะครับ พูดถึงจอคลาสสิกก็มาดูเจ้า Game Watch สักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะทำรีวิวแยกต่างหากพวกนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Emulator เหมือนกัน แต่เป็นของแท้ Nintendo รุ่นสะสมนะครับ ก็คือว่า ตอนนี้ออกมา 2 เกม มี Zelda กับ Mario Game Watch นะครับ เดี๋ยวไว้ดูกันคลิปหน้านะครับ เคยออกคลิปเก่าไปแล้ว แต่จำไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรอีกที่ไอ้นี่ดีกว่านะครับ มีจอไออนาล็อกนะครับ เสียบทีวีก็ได้นะครับ เป็นสาย HDMI <coughs> เติมเกมได้นะครับ Copy ลองหาไม่ใช่ Copy เดี๋ยวดาวน์โหลด ROM จากต่างๆนะครับ แต่ตามหลักเขาก็ว่าผิดกฎหมายillegal นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มี ROM ดั้งเดิมนะครับคราวนี้วิธีก็คือจริงๆ ตอนนี้มันมีกฎหมายการเก็บรักษานะครับ การเก็บรักษาพวกซอฟต์แวร์ดิจิตอลเก่าๆนะครับ preservative นะครับ ก็ถ้าคุณเก็บในลักษณะว่าคุณเป็น museum นะครับ แล้วเก็บไว้ไม่ได้จำหน่ายนะครับ เก็บเอาไว้เพื่อที่ว่าวันใดวันหนึ่งอาจจะอินเทอร์เน็ตล่มแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะเก็บตัวนี้เอาไว้แชร์ได้เล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นจริงจังอะเล่นแบบทดลองเปิดดูเอาไว้สอนคนนะครับ แล้วจริงๆมันก็เก่าแล้วนะ พวกซอฟต์แวร์พวกนี้30 กว่าปีนะครับ เกิน 30 กว่าปีนะผมตอนนี้ 50 กว่า 51 52 นะครับ เล่นเกมมาพวกนี้ตั้งแต่10 กว่าขวบนะครับตอนนี้มาเอาจริงเอาจังด้านนี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่เกี่ยวกับเรื่องการ programming Python นะครับ เพราะว่ามีน้องๆสนใจถามมานะครับ แล้วก็ต้อง brush up Python หน่อย เพราะว่าตอนนี้เรียนต่อ PhD ต้องใช้ Python ทำสถิตินะครับเอานอกเรื่องนอกราว สรุปนะครับ อันนี้ตัวใหญ่มากนะครับ ก็ของทุกอย่างที่ย่อลงเล็กลงนะครับ มันก็กระชับกระทัดรัดนะครับ แล้วก็มีข้อดี แต่ข้อนี้ผมก็ถือว่าเป็นตัวสะสมโดนไปประมาณ100กว่าเหรียญนะครับ 2,000 กว่าบาท แล้วก็ถือว่าน่าสะสมเพราะว่าอนาคตเนี่ยไม่มีแหละ นะครับตัวคอนโซล <coughs> คือตัวนี้ถ้าเทียบกับคอนโซลมันก็เล็กเล็กกว่าแล้ว แต่ว่าคอนโซลมันต้องมาเสียบทีวี มันต้องมาเสียบหม้อแปลงนะครับ ถ้าบางทีอยากจะทดสอบอยู่บนโต๊ะทำงานของเราเนี่ย นะครับ ก็คือตัวเล็กๆอย่างนี้ดีกว่าอยากจะทดลองลูกค้ามาปุ๊บบอกว่า ทดลองหน่อยตลับเสียตลับใช้ไม่ได้นะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้เล่นได้ทุกตลับเลย ไม่ว่าจะเป็น PAL NTSC ญี่ปุ่นอเมริกา ยุโรปออสเตรเลียเล่นได้หมดนะครับ มีรุ่นใหม่จอใหญ่กว่านี้ ไม่รู้จอเท่าไหร่ 4 นิ้ว 4.3 นิ้วหรือเปล่าไม่รู้ เครื่องเท่าเดิมแต่จอใหญ่ขึ้นนะครับ เขาคงจะสลับลำโพงไปที่อื่น นะครับพลาสติก ไอ้นี่เหนือกว่าเยอะเลย Anbernic นะครับ แต่ Anbernic เขาก็ทำราคามาแพง ใช่ไหมตอนนี้ Anbernic ก็กระโดดไปจนถึงรุ่นเจ้า 405 แล้วนะครับ อันนี้รู้สึกจะ touch screen เหมือนกันด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้อ๋อไม่ touch ฮะตัวนี้ไม่ touch รุ่นนี้ touch screen 4 นิ้วนะครับไอ้ 405M เนี่ย แต่ผมว่าเล่นยาก ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นง่ายที่สุด เล่นเกมสะดวกที่สุด น้ำหนักโอเค ไม่ใช่จอ เอ้ยไม่ใช่เหล็กด้วยนะ คือผมว่าเครื่องเล่นเกม ทรงนี้ถ้าเราอยากจะให้มันคล้ายๆ joypad นะ มันก็ควรจะเป็นพลาสติก มันไม่ควรที่จะเป็นเหล็ก เพราะว่าจอยสติ๊กมันก็เป็นแค่พลาสติก นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ subscribe นะครับ ตอนนี้ subscribe เริ่มร่วง เพราะว่าเปลี่ยนคอนเทนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ ก็ แนะนำนะครับ ให้ <laughs> มี Anbernic เอ้ยไม่ใช่มี Anbernic มี Emulator ดีกว่า นะครับ เปรียบเทียบดูแล้ว แล้วก็แต่ถ้าใครเจอตัวนี้ราคา พันสองพันต้นๆ เก็บสะสมไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามัน ถือว่าคลาสสิก นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ